นางสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงนามกิมิทาเทวี สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสงกรานต์ปีนี้ ทรงนามกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัตน์ ทัดดอกจงกรณี เสด็จนั่งมาเหนือหลังอหิงสา พร้อมเปิดคำทำนาย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดทำภาพวาดนางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีชื่อว่ากิมิทาเทวี พร้อมเผยแพร่ประกาศสงกรานต์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากฝ่ายโหราพราหมณ์ กองพระราชพิธี สำนักพระราชวัง นางสงกรานต์กิมิทาเทวี ทรงพาหุรัตน์ ทัดดอกจงกรณี อาภรณ์แก้วบุษราคัม ปักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงสา หรือควายเป็นพาหนะ ปีเถาะ มนุษย์ผู้หญิง ธาตุไม้ เบญจศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ทางจันทรคติ เป็นอธิกมาส ทางสุริยคติ เป็นปกติสุรทิน วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ ทางจันทรคติ ตรงกับวันศุกร์ แรมเก้าค่ำ เดือนห้า เวลา สิบหกนาฬิกา หนึ่งนาที สองวินาที วันที่ สิบหก เมษายน เวลา ยี่สิบนาฬิกา สิบสองนาที ยี่สิบสี่ วินาที เปลี่ยนจุลศักราชใหม่ เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ปีนี้วันเสาร์เป็นวันธงชัย วันพุธ เป็นวันอธิบดี วันศุกร์ เป็นวันอุบาท วันศุกร์ เป็นโลกาวินาศ คำทำนายเกี่ยวกับนางสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกณฑ์พิรุณศาสตร์ วันจันทร์ เป็นอธิบดีฝน บันดาลให้ฝนตก ห้าร้อยหา ตกในโลกมนุษย์ ห้าสิบหา ตกในมหาสมุทร หนึ่งร้อยหา ตกในป่าหิมพานต์ หนึ่งร้อยห้าสิบหา ตกในเขาจักรวาล สองร้อยหา เกณฑ์นาคราชให้น้ำ ปีนี้นาคให้น้ำสองตัว เกณฑ์ธัญญาหาร ได้เศษหกชื่อ ลาภะ ข้าวกล้าในนา จะได้เก้าส่วน เสียหนึ่งส่วน ธัญญาหาร พลาหาร มัจฉามังสาหาร จะบริบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ เกณฑ์ธาราธิคุณ ตกราศีปฐวี หรือธาตุดิน น้ำงามพอดี ตำนานนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดองค์ นางสงกรานต์นั้นเป็นธิดาของท้าวกบิลพรหม หรือท้าวมหาสงกรานต์ และเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ ชั้นจาตุมมหาราช สวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ในทั้งหมดหกชั้น ซึ่งมีหน้าที่ในการรับศีรษะของท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุในแต่ละรอบปี หรือวันสงกรานต์นั่นเอง โดยมีเกณฑ์กำหนดที่ว่า วันสงกรานต์คือวันที่ สิบสาม เมษายน ตรงกับวันใดก็ให้นางสงกรานต์ประจำวันนั้นเป็นผู้แห่ นางสงกรานต์มีทั้งหมดเจ็ดองค์ ได้แก่หนึ่ง นางสงกรานต์ทุงสะเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ สอง นางสงกรานต์โคราชเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ สาม นางสงกรานต์รากศกเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคาร สี่ นางสงกรานต์มณฑาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพุธ ห้า นางสงกรานต์สิรินีเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดี หก นางสงกรานต์กิมิทาเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ เจ็ด นางสงกรานต์มโหธรเทวี เป็นนางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ สิบห้า คำอวยพรวันสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวียนกลับมาอีกครั้งสำหรับวันสงกรานต์ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปี ซึ่งแต่โบราณมากำหนดให้วันแรกของเทศกาลเป็นวันที่พระอาทิตย์ย้ายออกจากราศีมีน เข้าสู่ราศีเมษ เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ วันถัดมาเรียกว่าวันเนา และวันสุดท้ายเป็นวันเปลี่ยนจุลศักราช และเริ่มใช้การโยกประจำปีใหม่ เรียกว่าวันเถลิงศก โดยวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมส่งเสริมวัฒนธรรม เปิดพระนามนางสงกรานต์ คือกิมิทาเทวี ทรงพาหุรัตน์ ทัดดอกจงกรณี อาภรณ์แก้วบุษราคำ ภักษาหารกล้วยน้ำ พระหัตถ์ขวาทรงขัน พระหัตถ์ซ้ายทรงพิณ เสด็จนั่งมาเหนือหลังมหิงสา หรือควายเป็นพาหนะ ประเพณีสงกรานต์แต่ดั้งเดิม จะมีพิธีสงกรานต์ที่ปฏิบัติกันในครอบครัว อาทิการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อที่จะขอพร และถึงการเข้าวัดทำบุญ การขนทรายเข้าวัด การส่งน้ำพระ ทางที่บ้าน และที่วัด นอกจากนี้ยังมีการส่งข้อความคำอวยพรถึงกัน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคำอวยพรด้วยปากเปล่า หรือผ่านช่องทางทางออนไลน์ ซึ่งเราได้หยิบยกคำอวยพรในวันสงกรานต์มาให้ดูกัน เพื่อเป็นแนวทางให้นำไปใช้ในเทศกาลแห่งความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น มีอะไรกันบ้าง ไปรับฟังกันเลยครับ อันดับที่หนึ่ง สุขสันต์วันสงกรานต์ อันดับที่สอง สวัสดีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหก สิบหก อันดับที่สาม ขอให้ทุกท่านมีแต่รอยยิ้ม ความสุข อิ่มเอมใจ สุขสันต์วันสงกรานต์ อันดับต่อมา ขอให้คุณได้รับสิ่งที่ดีที่สุด สุขสันต์วันสงกรานต์ ขอให้คุณและคนที่คุณรัก มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันยี่สิบสาม สงกรานต์นี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์นะ ขอให้ความโชคดีจงมีแด่ท่าน และขอให้ประสบความสำเร็จในปีที่กำลังมาถึง สุขสันต์วันสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ ขอให้เป็นวันหยุดที่มีความสุขและน่าจะจดจำ ขอให้ความสุขสดใสทั้งปวง จงอยู่รอบกายคุณ ในวันนี้และตลอดไป สุขสันต์วันสงกรานต์ ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ ขอให้ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา ขอให้เทศกาลแห่งความสนุกสนานรื่นเริงนี้ อยู่กับคุณไปตลอดทั้งปี ขอให้ประสบแต่โชคลาภ โชคดี สุขภาพแข็งแรง ชีวิตเต็มไปด้วยความรื่นเริงในวันตรุษสงกรานต์นี้ ขอให้ความสุขสดใสทั้งปวงอยู่รอบกายคุณ ทั้งในวันนี้และตลอดไป ขอให้คุณและคนที่คุณรัก มีความสุขในเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันยี่สิบสาม และสุดท้าย ขอให้ทุกท่านมีแต่รอยยิ้ม ความสุข อิ่มเอมใจ สุขสันต์วันสงกรานต์